ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยนะ กับวิดีโอ training ของเพจ พี ที Draft Easy BIM นะครับ มีพี่น้องชาว SketchUp นะครับ หลายๆท่านนะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับงานเหล็กรูปพรรณนะครับ ว่าอยากจะสร้างงานเหล็กรูปพรรณเนี่ย มันมีวิธีการไหนบ้างเนาะนะครับ บางทีไม่มีงบประมาณในการซื้อ Profile Builder นะครับผมก็แนะนำเลยนะตัวนี้นะครับ นี่ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวกับ extension ที่ชื่อว่า ที ทู เอช Building Structure นะครับ จริงๆอ่ะเคยทำไปแล้วนะในคลิปที่ YouTube Channel นะครับ ลองเข้าไปดูได้นะ ก็จะมีวิธีการใช้งานอยู่ เดี๋ยววันนี้ก็มาคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับอ่าหลังจากที่เราติดตั้งตัว extension ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น extension ฟรีนะครับอ่าโหลดได้เลยนะครับอ่าติดตั้งไปแล้วนะครับ เราก็จะมาที่คำสั่งบริเวณนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะสร้างเสาเหล็กรูปพรรณสมมุตินะครับ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะขึ้นชื่อว่า บี เอส ที Tool Option นะครับ ถ้าเรากด Toggle ไอ ดี เอ่อ ยู ไอ ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตาการใช้งานนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะสร้างเสานะครับ อ่ะ เราก็มาเลือกเลยนะว่าตัวนี้เราจะเอาเป็นอะไรนะ มีทั้งคอนกรีตนะครับ มีทั้งเหล็กนะ อย่างเช่นตัวนี้ผมจะเอา Steel Column เนาะนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กรูปพรรณนะครับ อ่า Steel Column นะครับ จากนั้นก็มาดูที่ Profile Code นะครับ คลิกเข้าไป อ่ะเขาเราก็จะเลือกได้ว่าเราจะเอาเหล็กแบบไหนที่เป็นเสานะครับ ผมจะเอาเป็นเหล็กตัวนี้กัน H shape นะครับ แล้วเราก็มาเลือกขนาดเลยครับ ตัวนี้จะเราใส่ Data ไว้แล้วนะครับ เป็นเหล็กรูปพรรณมาตรฐานไทยนะ ที ไอ เอส นะครับ อย่างเช่นผมเอาตัวนี้นะครับ สามสิบ อ่ะ สามร้อยคูณสามร้อยนะครับ แล้วคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเราจะสร้างเสาเนาะ เรากรอกเลยความสูง ผมอยากให้สูงสักห้าเมตรนะครับ อ่ะ ตรงนี้เรียบร้อยครับ จากนั้นผมก็คลิกเลย draw by click นะครับ คลิก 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 เห็นไหมครับ ถ้าเราวาด grid line ไปด้วย แล้วก็คลิกใส่ grid line แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายดายนะครับ นี่ คลิก คลิก คลิกตรงไหนขึ้นตรงนั้นครับ นี่นะครับ ความสูงนะครับก็คืออยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ ลองวัดดูนะอ่ะ ห้า เมตรนะครับ เรากรอกไว้ ห้า เมตรเนาะนะครับ สมมติผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะมาที่ชุดคำสั่งบริเวณนี้นะครับผมคลิกที่ชิ้นงานก่อน กด get attribute ใช่ไหมฮะ มันก็จะเป็น attribute ขึ้นมานะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็น สี่ นะครับ แล้วกด apply โอเค ไม่เป็นไร เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไปก่อนนะครับ วัดขนาดดูปึ๊บยังเป็น ห้า เมตรอยู่เหมือนเดิมนะครับ Get attribute เป็น สาม โอเค เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้คร่าวๆนะครับ อ่ะ ผมลบชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผมจะลองสร้างใหม่ดูนะ เป็นเหล็ก ตัวนี้ก็ได้นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ เหล็กกล่องนั่นเองนะครับ ปึ๊บ คราวนี้นะครับ ผมจะเอาสัก สองเมตรห้าสิบ อ่า นะครับ แต่คราวนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนวิธี ผมจะ ผมจะมีเส้นไกด์นำสักหนึ่งเส้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าผมมีเส้นไกด์เนี่ย ความ ความสูงเราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ อ่า แล้วผม apply all นะครับ อ่า ความสูงต้องใส่อยู่ดีนะครับ อ่า สองจุดห้า นะ สองจุดห้า เมตรนะครับ อ่า เลือก steel เสร็จแล้วนะครับ นี่ apply นะครับ นี่มันก็จะมาเลยนะครับ แบบนี้ครับ แต่แบบนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ อ่า อีกทีหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยน shape นะ เป็นตัวนี้ เหล็กกลมบ้างนะครับ ขนาดนี้นะครับ อ่า เอาสัก สี่ เมตรนะครับ กด draw by click ครับ จึ๊บ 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 หรือเราอยากจะทำคานนะครับ ผมก็จะมาที่ steel beam นะครับ อ่า เราก็เลือกเหมือนกันครับ profile code เนี่ย ผมเอา อย่างเช่นคานเหล็กบีมนะครับ แบบนี้นะครับ draw by click ครับต้องสังเกตนะ เวลาเราจะ draw by click นะครับ เวลาสร้างบีมนะ เนี่ยมันจะมีเส้นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะมาเลย เห็นไหมครับ ตามความยาวของเรานะ นะครับ แบบนี้ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ขนาดนี้ draw by click ลาก เห็นไหมฮะ หรือตัวนี้ผมมีเส้นไกด์นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ออกคำสั่ง apply all อ่ะ เห็นไหมครับ มาเลยนะครับ นี่ หรือแม้กระทั่งครับจะเป็น แบบนี้นะครับ ผมใส่โค้งหน่อย คลิกที่เส้นนะครับ แล้วก็ apply all นะฮะ ตัวนี้แต่ว่าเราจะต้องเวลเส้นให้มันได้เป็นเส้นเดียวกันเนาะเพราะตอนนี้มันแยกกันอยู่นะครับอ่าเวลเส้นก็อาจจะใช้ตัว เจ เอช เอส Power Bar นะในการเวลเส้นเลือกเข้าไปผมก็กดตรงนี้นะครับ Super Weld ปุ๊บ พอเวลเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น Polyline ใช่ไหมครับผมกด Apply เห็นไหมฮะมาเลย นี่นะครับได้เลยนะครับอ่าหรืออยากจะตัดเหล็กนะครับอ่ามันก็มีคำสั่งตัดเหล็กอยู่นะ ตัดนะครับอ่า extend to face ผมอาจจะสร้าง face ขึ้นมาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าผมลองดูนะ extend to face อ่าเห็นไหมฮะตัดเลยนะครับ ถ้าผมอยากจะตัดฝั่งนี้ออก ผมก็ต้องมาคลิกที่ face นะครับใหม่นะ extend to face นะครับเห็นไหมฮะได้แล้วทีนี้ผมต้องคลิกที่บริเวณนี้ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะนี่คลิก คลิกนี่เป็นการตัดนะครับ ก็คือจะใช้เฟสในการอ้างอิง เห็นไหมฮะ หรือนะครับ ผมก็จะสร้างมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ผมลืมเลือกเหล็กนะครับปึ๊บอ่าตรงนี้นะครับ draw by click จึ๊บจึ๊บแบบนี้นะครับคำสั่งนี้คือ extend to structure นะครับ คลิก คลิก แล้วก็คลิก คลิก เห็นไหมฮะ ตัดเหล็กได้เลยนะครับ นี่เอามาชนกันเลยนะครับ แบบนี้นะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ อ่า ที ทู เอช Building Structure นะครับ ในการใช้งานนะครับสำหรับเหล็กรูปพรรณหรืองานคอนกรีตก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ วันนี้รีวิวสั้นๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ